สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะฮะแก้สถานะติดดาวของตำรวจระดับสูงที่สุดเลยนะก็คือถ้าเราติดดาวจากตำรวจของเกม GTA ทุกภาคนะเราจะมีวิธีแก้ไขให้ดาวนั้นหายไปทั้งหมดได้ยังไงนั่นเองนะก็จะรวมทุกภาคเลยในคลิปเดียวนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาค 3 เลยแล้วกันนะสำหรับวิธีการหนีตำรวจของภาคนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะฮะก็ <laughs> เราก็แค่หาจุดที่เรานะจะมาซ่อมรถนะฮะก็คือโรงซ่อมรถนี่แหละนะแล้วก็เข้ามาด้านในเลยนะพอเราทำสีรถใหม่นะฮะตำรวจนะก็จะไม่จับเราโดยทันทีเลยนะสำหรับเงื่อนไขนี้นะฮะดูดิมากันทั้งกองทัพเลยแต่ว่าเข้าไปเปลี่ยนสีรถแป๊บเดียวนะฮะ ขับรถกลับกันเฉยเลยนะเนี่ยเอารีบไปไหนครับคุณตำรวจโอ้เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นวะนั่น เดี๋ยวเรามาดู GTA Vice City กันหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ผมเพิ่มสถานะเป็น4ดาวนะแต่ว่าเพิ่มเป็น6ดาวมันต้อง ขับรถนานเหมือนกันนะกว่าจะเพิ่มได้นะแต่ว่าผมคิดว่า4ดาวกับ6ดาวน่าจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะวิธีแก้ก็เหมือนกับภาค3เลยนะมันง่ายมากๆเลยนะก็คือเราก็แค่หาร้านเพ้นสีรถนะหรือว่าซ่อมรถนะฮะเราก็จะสามารถ <laughs> หนีตำรวจได้เหมือนกันนั่นเองนะแต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังรอให้สถานะตำรวจหายไปนะฮะเราห้ามขับรถของเรานะฮะไปโดนรถตำรวจนะฮะสถานะที่เรากำลังติดอยู่นะฮะมันก็จะเหมือนเดิมทันทีเลยนะอย่างเช่นถ้าเราติด4ดาวอยู่ตอนนี้นะเราขับรถไปโดนรถตำรวจแค่นิดเดียวนะแค่เฉียวๆนะฮะไอ้สถานะ4ดาวนะฮะมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบทันทีเลยนั่นเองนะนี่ก็จะเป็นเงื่อนไขของ GTA Vice City แบบง่ายๆเลยนะฮะ สำหรับ GTA ภาคต่อไปนะก็จะเป็น San Andreas นั่นเองนะหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าถ้าเราติด6ดาวนะง่ายๆเลยนะเราก็แค่เข้ามาในตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวทันปะเนี่ยทันไหมทันไหม ทันอยู่ ก็คือเราก็แค่เข้าไปยังร้านทำสีรถนะฮะแล้วก็ออกมานะไอ้6ดาวของเรานะฮะมันก็จะหายไปแบบ ง่ายๆเลยนะตำรวจเห็นผมอะครับเมื่อกี้ผมบึ้งเข้าไปในร้านแป๊บเดียวเองนะครับคนเดิมเลย CJ คนเดิมเพิ่มเติมคือ6ดาวอ้าวนี่ไงหายไปแล้ว วิธีแก้แบบโคตรจะง่ายของภาคแซนก็แค่นี้เลยนะฮะ สำหรับวิธีแก้ภาคต่อไปก็คือ GTA ภาค IV นั่นเองนะ วิธีง่ายๆนะก็คือเรานะฮะกลับไปในห้องของเราแค่นั้นแหละนะฮะนี่ ว่าไงลุงสวัสดีครับ โอ้ยลุงบอกว่าโอ้ยนายติดดาวมางั้นเหรอใช่ผมติดดาวครับลุงเดี๋ยวผมขอกลับไปที่ห้องแป๊บหนึ่ง <laughs> วิธีแก้ง่ายๆของภาคของตะลุงนิโก้นะฮะก็ง่ายๆเลยนะฮะกลับมาที่ห้องนะแล้วก็นอนไปเลย <laughs> มันง่ายจริงขนาดนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะไอ้5ดาวเลยนะเมื่อกี้หรือ6ดาวนี่แหละดูไม่ทัน6ดาวนะเราไม่ต้องกดเซฟอะไรทั้งนั้นนะฮะออกไปเลย นี่เดี๋ยวมาดูลุงนิโก้นะฮะว่าตื่นขึ้นมาแล้วนะฮะตำรวจจะยังไล่จับอยู่หรือเปล่านะฮะมาดูกัน เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเงียบไปแล้ว ตอนนี้ผม เอ้า นอนงีบแป๊บเดียวตอนนี้เย็นแล้วนะฮะตำรวจหายไปไหนหมดเนี่ยเมื่อกี้ยังไล่จับเราอยู่เลยนะแล้วก็นี่แหละก็คือวิธีแก้ของภาค GTA IV แบบง่ายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีง่ายๆในการหนีตำรวจของ GTA ภาค 5 แล้วกันนะตอนนี้ตำรวจเริ่มมาแล้วนะขั้นตอนแรกเลยนะฮะเราหาอุโมงค์นะฮะหาอุโมงค์แบบนี้แหละนะฮะก็คือให้ขับเข้าไปด้านในนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขับอ้อมให้ดูนะ อุโมงค์แบบไหนก็ได้นะฮะโอ้ยตอนนี้ตำรวจเยอะจังนี่เลย อ่ะอุโมงค์ตรงชายหาดนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะนี่เลยนี่เลยอ่ะก็มาหาดูนะแต่ว่าอุโมงค์ฮะมีหลายที่ภายในเมืองนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปในอุโมงค์ดูนะฮะว่าไอ้ดาวตำรวจ5ดาวเนี้ยนะฮะมันจะหายไปหรือเปล่านะขับเข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูนะว่าจะหายไปหรือเปล่า ก็คือเราสามารถหลบหนีได้นะฮะนี่เลย มาดูนะตอนนี้มันกระพริบแล้วนะฮะ หายไปหายไหมมาดูมาดู หายหรือเปล่ายังไม่หายนะฮะยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ นี่มาดูนะเราห้ามออกจากอุโมงค์นะเงื่อนไขนะฮะ ก็คือหลบอยู่ใต้อุโมงค์นี่แหละนะฮะ ตำรวจอาจจะสงสัยอยู่นะฮะเอ้ามันเข้าไปในอุโมงค์ทำไมพวกเราไม่เข้าไปตามวะเนี่ย เหมือนมันกำลังตามหาผมอยู่ด้านบนนะฮะนานเหมือนกันนะดูดิกว่าจะหายไปนะฮะ นี่เพราะว่ามันเป็น5ดาวเลยนะเป็นเอานี่ไงหายไปแล้วนะวิธีง่ายๆเลยนะแล้วก็ถ้าบนบกนะฮะก็จะมีอุโมงค์ด้วยใช่ปะก็คืออุโมงค์ในแผนที่นะฮะมันมีหลายที่นะเราก็สามารถเข้ามาในอุโมงค์นี่แหละนะฮะแล้วก็มาหลบซ่อนกับตำรวจได้นะเหมือนตำรวจนะมันจะไม่เข้ามาในอุโมงค์นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ก็จะเป็นวิธีการหนีตำรวจระดับสูงสุดของ GTA ภาค 5 นั่นเองนะอาจจะนานหน่อยนะแต่ว่าใช้ได้ผลนั่นเองนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม